สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามพันธุกรรมดีๆราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้อง กลับมาอีกครั้งนะครับ ตามคำเรียกร้องของ FC ครับน้องมอสชินวัตรอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามวันนี้มาค่ำครับพี่น้องบาซิโอล่าทักทายน้องมอสครับผมน้องมอสสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีที่ของทางช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานครับบนโดนนะครับท่านพ่อนักเชียร์ครับผมไม่ค่อยมีโอกาสครับผมเพิ่งปิดเทอมครับผมวันนี้จัดชุดใหญ่ครับผม
ครับผม เพิ่งปิดเทอม จัดชุดใหญ่เลย
แม่ท้องไซส์160 70วันนี้มีให้ครับผมผู้ใด
แม่สูง 160
แมนครับเป็นแม่ท้องครับหรือผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์หรือผู้ใดอยากได้แม่สาวน้อยวันนี้มีให้ครับแม่ท้องราคาเบาๆครับผมวันนี้ครับผม
ยอดพิกัดบ้านไหนครับผม
พิกัดตั้งอยู่ที่บ้านหนองโนทับม้าครับตำบลหนองคูครับผมอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผมเบอร์โทรติดต่อครับ093ครับ570ครับ9704ครับผม ID ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้ได้ด้วยครับ Facebook ชินวัฒน์ราชสีเป็นภาษาไทยครับผมทุกตัวสามารถต่อรองได้ครับอีสานส่งให้ฟรีทุกจังหวัดครับผมภาคอื่นก็สามารถส่งให้ได้ถ้าราคาตรงกันครับผมต่อรองได้ทุกตัวครับผม
โอ้โหสุดยอดชัดเจนครับพี่น้องเล็งใส่เวลาน้ำเนาะกับทุกตัวต่อรองได้แล้วก็เบื้องต้นก็คือส่งฟรีอีสาน
ครับ ครับผม
ครับแต่ภาคอื่นก็ส่งได้ครับพี่น้องภาคอื่นก็ส่งได้ครับภาคเหนือกลางออกตก
ครับผม
เอาตัวไหนตัวแรกก่อน
ซื้อ2ใน3ครับชุดใหญ่ๆเลยครับผม
เอาแม่นี่เนี่ย
แมนครับ
แม่แดงๆไงเนี่ย
ครับผมซื้อ2ใน3ครับ
ซื้อ2ได้3
ครับ
เป็นแม่ลูกแม่ท้อง
แม่ลูกแม่ท้องครับ
ไม่สีพี่น้องเอาสี สีบิดมะขามแล้วกันเนาะ
ครับผม
โอ้ยเนื้อกล้ามเนื้อไหม
แดงฉ่ำสวยมากครับผม
ลูกสาวก็งาม
ย้วยเลย
ลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
ไอตัวนี้เป็นลูกของสติงเลย์ครับผมอายุ7เดือนกว่านะครับส่วนแม่เขานี่ท้อง5เดือนกับ
ลูกสาว
KF31 ครับผม
กินหญ้าเก่งกินหญ้าดี สูงเท่าไรครับแม่เพิ่น
ประมาณ150ครับ
ประมาณ150ท้องกับ KF31 เนาะ
31 5 เดือนรับประกันท้องซื้อ2ได้3ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยอัลตราซาวด์มีคลิปนะครับพี่น้องอันนี้ลูกสาวสติงเล่เนาะ
ครับผมอายุ7เดือน
ทำเขาเรียบร้อย
ครับผมเอกสารครบ
อ่ะพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นสีนี่บ่มีจุดมีด่างมีแป้วเลยเนาะ
ครับผมแม่นี่ชุดนี้จะเป็นซื้อแม่แถมลูกแล้วกัน
ซื้อแม่แถมลูก <laughs> เอาซื้อ2ได้3ซื้อเฮียนได้ซ่านพี่น้องเอาราคาเท่าไหร่
แม่นครับผมราคาเบาเลย 59,000ครับ
โอ้ยอย่าว่าแต่แม่มันก็50,000แล้วดิ
แม่นครับผมชุดนี้เอาเด็ดๆเลยคือ 59,000 บาทต่อรองได้อีสานส่งฟรีครับผม
มาซื้อแม่แถมลูกของแท้ ต่อรองได้ อีสานส่งฟรีครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้ซื้อแม่แถมลูกพี่น้อง
แม่เพื่อนนี่
59,000ดิน้องมอด
ครับผม
ฟังบ่ผิดเนาะ
59,000ฟังมาผิดครับแม่เพื่อนนี่มีเล็บยาวด้านหลังนิดนึงครับผม
เป็นว่าบ่เกี่ยวกับเล็บดอกพี่น้องมันลูกมันเนาะว่าแต่ให้ลูกงามเนาะ
แม่นครับผม
ครับพี่น้องนี่เอาสำหรับผู้ใดบ่ติ
คุ้มมากครับชุดนี้ผู้ใดอยากได้เอาไปตั้งคอกตั้งฟาร์มชุดนี้คุ้มสุดครับ
59,000
ครับผม
ซื้อ2ได้3แม่ท้อง
ครับ
กับ KF31 ครับพี่น้องสวยๆเลย ราคานี่ก็ต่อรองได้อีกทุกตัว
ต่อรองได้ครับแต่ว่าอาจจะต่อไม่ได้เพราะว่าเปิดราคาผ่านไม่เยอะครับผมแต่ว่าส่งให้ฟรีอีสานครับ
บาทเลย เอาพี่น้องที่ว่า ตะกี้มีแต่แสนกว่าเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้คือ59,000ครับเด็กง่วงงามพี่น้องง่วงงาม ถือว่า ตลาดก็หาบ่ได้เนาะ
ครับผมตลาดนี้หาไม่ได้ครับ
ครับ แม่ลูกแม่ท้อง59,000พี่น้อง ต่อได้ส่งฟรีอีสานครับพี่น้องเอาไปอยากได้งัวงามสายพัฒนาครับเอาไปต่อยอดครับผม
ครับ
เอาชุดต่อไปครับผม
ซื้อ2ได้3เลยครับ
อันนี้ก็ซื้อ2ได้3
ครับผมชุดนี้ลูกสวยมากครับ
อ๋อเป็นแม่ลูกแม่
ครับผม
นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็แข้งขาแดงโบ๊ทครบเครื่อง อันนี้ลูกสาวพ่อได้นี่คืองามแต่
ไอตัวนี้เป็นลูกของพริกแกงครับผมอายุ7 เดือน
โอ้ยถ่ายแม่พี่น้องเมืองกล้ามเนื้อนะ จักเดือนครับลูกสาวเพิ่น
7 เดือนครับผม
7 เดือน เป็นลูกแรกบ่
เป็นลูกแรกครับลูกตัวที่ 2ในท้องแม่ท้องกับ
เนาะ
KF31 ครับตอนนี้
อัน
ประมาณ2 เดือนกว่ารับประกันท้องครับ
แม่กระท้อง2 เดือนแล้ว
รับประกันท้องครับผม
สูงเท่าไรครับลูกแม่เพิ่น
150ครับส่วนแม่ครับผม
แม่สูง150เป็นลูกตัวที่2ในท้องเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกแรกเพิ่น โอ้ยน้องหนาปึกเลยพี่น้องเบิ่งสีนี่ไม่มีจุดมีด่างเลย อ่ะเดี๋ยวผมดูให้รอบๆนะครับรอบๆตัวเพิ่น ครับพี่น้องนี่
สำหรับท่านไหนที่บ่ชอบวัวหัวโลนนะครับวัวมีเขาเราก็มีให้นะครับผม
ครับวัวมีเขาเราก็มีให้
ครับผมตัวนี้สี
ซื้อ 2ได้ 3
ครับผมสีเสมอกันไม่มีด่างนะครับตัวนี้
ไม่มีจุดมีปานเลยครับ
ครับ
คมนี่ราค
59,000 บาทเหมือนกันครับ
าเดียวกันเอาแสดงว่าซื้อ4ได้6เลยเนาะ
ครับผม
อ่ะแสนต้นๆพี่น้องนี่สองคมนี่ซื้อ4ได้6ตัวครับถึงตัวละหมื่นกว่าบาทครับลูกออกมาก็ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับผมยกชุดราคาพิเศษให้เลยครับ
ครับพี่น้อง ยกชุดยังมีราคาพิเศษอีก
ครับผมยกชุดเอาแค่100,000กับอีก 9,000 บาทครับ
100,000กับอีก 9,000 บาท
ครับผมซื้อ 4 ได้6ครับผม
ซื้อ 4ได้ 6 ถือครบละ 54,500 ผมไล่ให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับผม เป็นราคายกชุดนะครับ
เป็นราคายกชุด
ครับผม
ส่งฟรีผมบ่
ส่งฟรีอีสานให้ครับ
ส่งฟรีสร้างพี่น้อง
ครับ
พี่ตาสีเจ็บๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง
คุ้มมากครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับแม่ลูกครับผม
เอาคมละ 54,500 ส่งฟรีอีสานนะครับส่งฟรีอีสานเลย
ครับ
ครับนี่พี่น้องสุดยอดเลย อ่ะชุดต่อไปครับ อ่ะพี่น้องตัวต่อไปพี่น้องเอาสร้างน้อยพี่น้องเปิดที่เด็ดแม่เขางอบเนาะ
ครับผม
แต่ว่านี่ปลาสร้างน้อยครับพี่น้อง บ่เคยเห็นงัวเขางอบที่ว่าใหญ่แบบนี้เลยพี่น้องมึง โค่นหางหางก็สวย สูงเท่าไหร่
160 บวกแล้วกันครับผม
สูง160บวก ท้องพอได้นี่
ไอ้ตัวนี้ท้องไอ้ KF31 ครับผม
โอ้แสดงว่าคอกนี่เป็นคอกงัวงามเนาะ
แมนครับไอ้นี่
แล้วเพิ่นทับตะเข็บเลยเนาะ พี่น้องมึง
ท้อง8 เดือนแล้วครับ
8 เดือน
ครับผม
สูง 160สร้างน้อย
ครับ
<laughs> พี่น้องเดี๋ยวผมขอไทยรอบๆตัวได้พี่น้องมึง
อ้วนตันตึกเลยครับ
โคนหางไหม ตัวอ่อนโคนหางมันกล้ามเนื้อครับพี่น้อง เป็นมัดเป็นมัดเลยหางงามพร้อมเนาะ เป็นงัวที่หางยาวสวยพี่น้อง สีกับ เม็ดมะขาม
ครับผมแดงเข้มเลย
ปานเลือดร้อย
งามก็เลือดลอยครับ
งามก็เลือดร้อยพี่น้อง
หนาๆย่นๆเลยครับ
พี่น้องนี่ละ ที่เด็ดแม่เขางอบมือนี้ครับสูง160ท้อง8 เดือนกับ KF31 เป็นท้องที่ไรครับ
ท้องน่าจะเป็นท้องที่2ครับ
ท้องที่2ราคา
ราคาเปิดไว้ที่ 50,000 กับอีก 7,000 บาทครับ
โอ้ยาบาต่อพี่น้องเมือง57,000 บาทสายใหม่แน่นอนครับพี่น้องตัวนี้
ใหญ่แห้งครับผม
ผมรับประกันความใหญ่ความลึกเบ็ดสี กระซ้ำได้2ตัวเนาะ
ครับผมตัวเดียวเต็มรถครับผม
เต็มรถครับพี่น้องมึง
เกือบตันแล้วครับเนี่ย
57,000 เม็ดสีไหมพี่น้องมึง สุดยอดเลย สูงเกือบ 160บ่ธรรมดาพี่น้อง
ครับผม ใหญ่มากครับ
ถือว่าที่เด็ดแม่เขางอบเลยครับพี่น้อง57,000กล้ามเนื้อเนาะกล้ามเนื้อใหญ่แห้งครับพี่น้อง เอาไปล่อตะลุนเพจเนาะ
ครับอ่างๆลึกๆเลยครับ
ครับลึกดีครับพี่น้องท้อง8 เดือนแล้วเด้อครับสีจัดจ้านครับโบดแห้งครับพี่น้องตัวนี้ ครับนี่ครับที่เด็ดเลย57,000 บาทกับที่เด็ดแม่เขางอบท้อง8 เดือนอ่ะได้น่องคือสีหลายหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผมเอาตัวต่อไปครับผม ชุดต่อไปพี่น้องอันนี้ก็ที่เด็ดเป็นแม่หัวโลน อันนี้ก็ไส้160เดี๋ยววันนี้
ตัวนี้เกือบ170ครับ
เกือบ170พี่น้อง
165บวกแน่นอนครับชุดนี้
เป็นงัวงามหัวโลนสูง165ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวถ่ายรอบๆตัว จุดปานแป้วบ่มีเลยเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเบิ่ง ท้องบ่
ไอ้ น้องเพิ่งไอ้ผสมได้1 เดือนนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ตรวจท้องนะฮะ
ยังเพิ่งตรวจท้องเนาะแต่ว่าผสมผ่านรอบอยู่เนาะ
ครับผม ครับ
เป็น F ได้ครับนี่
ตัวนี้เป็น F1 ครับ
F1 พี่น้องเมือง F1 สายพัฒนา
ไซส์170ครับ
ใส่170บวก <laughs> เป็นงัวทอง เป็นงัวผสมเนาะ
ครับผม
เป็นแม่ เคยมีลูกมาตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
สูงประมาณ170บวกลบแล้วกัน
มีนมติ่งนิดหนึ่งครับผม
มีนมติง
ครับ
ไอ้ตัวนี้ผสมพอได้ครับ
ไอเคฟ31ครับผม
คอกนี่จัดตะเค31
ชุดวัวเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นี่จะมาคอกเดียวกันนะครับผม
มาจากคอกเดียวกันนะครับพี่น้องนี่ชุดนี้เหมายกคอกเลยผมแนะนำพี่น้องเบื้องต้นนั้นนะ
ครับผม แมนครับ
อ๋อสะอ่อนพี่น้อง
มาจากฟาร์มเดียวกันนะครับบางคนบางท่านก็คิดว่ามันคือผสมตะเข็บ31 แท้มันมาจากคอกเดียวกันครับผม
ราคา แมนเพิ่นมัก
ครับผม
เพิ่นให้มันให้ลูกงามตัวใดให้ลูกงามเพิ่นก็ใส่ตัวนั้น
แมนครับ ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 40,000 กับอีก 9,000 บาทครับ
40,000 กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องเป็นงัวงามใส่170บวกลบครับ 49,000นะครับพี่น้องสุดคุ้มเลยครับสำหรับผู้ใดอยากได้ใส่ใหญ่ยักษ์แบบนี้ครับ สูงถ่วมหัวเลย
ถ่วมหัวเลยครับ
170ครับสายพัฒนาครับพี่น้อง เอาราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ หรือสิเหมาทั้ง4ชุดนี้ก็เลยเนาะ
ครับผมราคาพิเศษเลยครับยกชุดไปครับ
พี่น้องอันนี้ท้อง8 เดือนพี่น้องท้อง8 เดือนอันนั้นแม่ลูกซื้อ2ได้3 2คมเลยเบอร์1เบอร์2ชุดต่อไปเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมตัวต่อไปครับเข้าสู่ชุดงัวทองครับพี่น้องเอาราคาจับต้องได้ครับราคาเกษตรกร เอาตัวนี้สถานะท้องพอได้ครับ
ไอ้นี้ท้องออกฟอร์ด8 เดือนครับ
ออกฟอร์ดโรโจ8 เดือนพี่น้องนี่เหลือแต่เป็นรุ่นเพศเอาพี่น้อง หางงามดีเนาะ
ครับ
โอ้หางยาวดีพี่น้องหัวสวยเลยสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
150บวกๆครับ
สูง
ประมาณ155 ครับ
150 ท้องกับพ่อออกฟอร์ดโรโจครับ เป็นท้องที่สอง
ท้องที่2ครับ
เบิ้งเนื้อหนังต้นโต
ไอ เป็นออกฟอร์ดไอ604/4นะครับ
อ๋อครับผมครับอ่ะนี่พี่น้องเบิ้งแข้งขาเบิ้งกล้ามเนื้อเพิ่น เชื่องเนาะ
ครับผม
เป็นวัวเขา ท้องแก่8 เดือนพี่น้องเอาไปลุ้นเพศซื้อหนึ่งได้สอง ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่
30,000 กับอีก 5,000 บาทครับ
35,000พี่น้องเอาเป็นราคาเนื้อพี่น้องถ้าเนื้อมันก็30,000เนาะ
ครับ
พี่น้อง35,000
เป็นราคาต่อรองได้ครับส่งฟรีครับผม
ต่อได้อีก อันนี้8 เดือนแล้วเนาะน้องวัดเนาะ
8เดือนแล้วครับ
ได้น้องก็สิใหญ่ดีครับไปเหลือหลุ่นตะเพศพี่น้องก็ซ้ำได้แม่ลูกกันเนาะ
ครับ
30,000กว่า ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานภาคอื่นก็ส่งฟรีได้นะครับพี่น้องถ้าราคาตรงกันนะครับ อันนี้คือตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับ ของกับพ่อออกฟอร์ดเนาะ
ครับผม
ชุดต่อไป ตัวต่อไปตัวที่สองครับพี่น้องเป็นแม่แดงโบ๊ทเข้ม สีเม็ดมะขามแม่หัวโลดพร้อมเนาะ
ครับผมท้องแก่ใกล้คลอดครับ
อันนี้ก็ท้องแก่
ครับ
จักเดือนแล้ว
ไอ้นี่8 เดือนกว่าแล้วครับผม
ท้อง8 เดือนพี่น้องเบิ่งสี กินหญ้าบ่สนใจไผเลย อันนี้ท้องพ่ออะไรครับ
ท้องไอ้ออกฟอร์ด604ครับผม /4
ออกฟอร์ด 604ตัวเดียวกันเลย
ครับผม
อันนี้มาจากคอกเดียวกันนะพี่น้อง
มาจากฟาร์มมันครับผม
มาจากฟาร์มเดียวกันแล้วก็เขาหมักตัวนี้นะครับออกฟอร์ด604ท้อง8 เดือน
ครับ
เป็นท้องที่ใดครับนี่
ตัวนี้เป็นท้องที่2ครับ
ท้องที่สอง8 เดือนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้135ได้ครับ
135เอาตีต่ำๆไว้นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับเปิดไว้
25,000 บาทครับ
เท่าไหร่ก็
25,000 บาทครับ
25,000ท้อง8 เดือนเป็นแม่หัวโลนครับสวยๆ ตรวจท้องมีคลิปอัลตราซาวด์นะครับพี่น้องประกันท้อง1,000,000% 25,000ก็เหมือนได้ซื้อแม่ลูกอะเนาะ เหมือนซื้อแม่ลูกครับครบละ20,000กว่า พี่น้องไปรุ่นตะเพจเอาครับเพราะว่าลูกออกฟอร์ดโอ้ตัวงามเลยพี่น้องไปรุ่นเอานะครับนี่ ใบหลอดเขามีครบเนาะ
เอกสารมีให้ครบทุกตัวครับผม
ครับ ใบหลอดมีครบทุกตัวแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาเพราะว่ามันกระคำนะพี่น้องสามารถเรียกดูได้เลยนะครับผม มีไปให้พร้อมกับวัวนะครับ นี่ท้อง8 เดือนท้องสอง
ครับ
25,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับอีสานส่งให้ฟรี
ส่งฟรีพร้อมพี่น้อง
ผม
ราคาส่งกับหลายพันแล้ว เอาชุดต่อไป ชุดต่อไปก็เป็นแม่
แม่ท้องครับ
ฮะ
สาวท้องแรกครับ
อันนี้สาวท้องแรกเลย
ครับผม
โอ้มันยืนงามแต่ ท้องพ่อไดครับ
อันนี้ท้องออกฟอร์ด604เหมือนกันครับผม
ออกฟอร์ด 604 เอา3ตัวเลยครับมาจากคอกเดียวกันฟาร์มเดียวกันพี่น้องยกคอกกับได้ราคาพิเศษเนาะ
ครับ
จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ท้อง3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าสูงร้อย
ประมาณ140ครับ
ประมาณ140ท้องแรก
ครับผม
พี่น้องไปอยากได้สดๆครับพี่น้อง สูง ทองออกฟอร์ดโรโจครับออกฟอร์ด604เนาะ
ครับ
ราคาอยู่ที่
25,000 บาทครับ
เอาราคาเดียวกันเลย ว่าจะซื้อ3ได้6เนาะ
ครับผม
นี่ 25,000นะครับอันนั้น 35,000อันนั้น 25,000ครับซื้อ3ได้6นี่ตัวนี้ 25,000ต่อรองได้ เอาหลายตัวหลายโคมลดได้เยอะเนาะ
ครับผมหรือท่านไหนอยากจะได้แม่ท้อง3ตัวครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษครับ 79,000 บาทครับผม
ครับ จัดโปร เท่าไหร่นะ
79,000 บาทครับ
79,000 ได้
จาก 85,000นะครับ
จาก 85,000เหลือ 79,000พี่น้อง
ครับผม3 ตัวนะครับ
3 ตัว ท้องแก่ทุก อันนั้นท้อง8เดือนท้อง8เดือน
ครับ
อันนี้ท้อง3เดือนท้องแรก
ครับผมรับประกัน ท้องให้นะครับแล้วก็ส่งให้ฟรีอีสานทุกตัวครับผมครับ
79,000 เนาะ โอเคครับผมส่งฟรีด้วย
ครับ
ชุดต่อไป ตัวต่อไปพี่น้องเอาใครกำลังมองหาหนุ่มหล่ออนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงเนาะครับ สีเม็ดมะขามเลยเด้พี่น้องอ่ะ รอๆเลยตัวนี้ลูกพ่อไดครับ
ตัวนี้เป็นลูก ของไอ้พริกแดงครับผม
พริกแดงเห็ดเขาเรียบไปเนี่ย
เป็นหัวโล้นธรรมชาตินะครับ
หัวโล้นธรรมชาติจักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้อายุประมาณ1 ปีครับผม
อายุประมาณ1ปีสูง
เกือบ140ครับ
เกือบ140นะครับพี่น้องอ่ะนี่ที่เด็ดเลยอนาคตพ่อพันธุ์ ทายาทพริกแดงเอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
ครับผม
พี่น้องเมืองไข่ ไข่ดำเนาะไข่ดำเสมอ 2ใบ
เรื่ององศาสวยดีครับ
องศาใดพี่น้องโค่นหางไง เม็ดสีไม่มีจุดมีด่างเลย
ครับผมแป๊ดทั้งตัวครับ
ปัน พี่น้องปันท่าไปครับพี่น้องอ่ะนี่ อ่ะมาบักหลามา โอ้ยแผ่นหลังอ่ะสีเดียวกันหมดเลย
ครับ
อ่ะขาดีเล็บดี ครับเล็บงามเลยครับพี่น้อง ตัวนี้น้องมอดเปิดแบงค์ให้พี่น้องราคาเท่าไหร่ครับ
29,000 บาทครับต่อรองได้อีสานส่งให้ฟรีครับผม
29,000 บาท สีจริงนี่เข้มกว่าในกล่องนะครับพี่น้องมันนี้มันคำแล้ว 29,000ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องดู 29,000ครับสวยๆเลย ไปหมักสีจัดจานพี่น้อง
ขาน้องจะเป็นลำปีนะครับแต่ว่าน้องหายแล้วครับขาหนึ่งข้างหนึ่งครับผม
ตรงไหนครับฝั่งไหน
น่าจะเป็นฝั่งนั้นครับผม
อ๋อฝั่งนู้นเนาะอ๋อแจ้งไปก่อนเนาะ
ครับผมเป็นจุดหนึ่งครับผม
มีจุดเดียวแต่หายเรียบร้อยเนาะ
ครับ หายแล้วครับ
ครับพี่น้องวิดีโอคอลดูอีกทีนะครับพี่น้อง ให้ดูตรงไหนไม่ชัดเจนนะครับ 29,000นี่ใครงามนะพี่น้องนี่ใครเสมอเลยครับ 29,000ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ ชุดต่อไปครับผม ชุดต่อไปก็จะเป็น
สาวน้อยครับตัวสุดท้ายครับผม
สาวน้อยมาจากคอกเดียวกันเนาะ นี่พี่น้องไปอยากได้สาวน้อยงบน้อยๆ เฮ็ดเขาไปครับตัวนี้
ทำเรียบร้อยครับผม
ทำเรียบร้อยเนาะตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของสติงเลย์ครับ
สติงเลย์ SS 201อายุน้องได้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้น้องอายุ1 ปีครับผม
อายุ1ปีอ่ะพี่น้องแข้งขาใหญ่เลยครับ มาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ สูงกว่า400
ประมาณ130ครับ
ประมาณ130เนาะพี่น้อง นี่สวยๆเลยครับ ตัวนี้น้องมอสเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่10,000กับอีก9,000 บาทครับผม
19,000 บาทครับเป็นราคาห้องเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับผม
ราคาร้องแล้วก็ต่อรองได้ส่งฟรี
ส่งฟรีให้ครับผม
ทั่วภาคอีสานเนาะ
ครับผม
ครับ พี่น้องนี่ครับ อยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ครับใส่สวยๆครับ 19,000 บาทนะครับพี่น้อง 19,000 บาท ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี ทั่วภาคอีสาน ยืนงามดีงามดีพี่น้องเอาไปอยากได้สวยๆครับ พี่น้องอยากได้งัวทองงัวสาวก็มีเบิดเนาะ
ครับผม
ซื้อ2ได้3พี่น้องเฟรมใหญ่ๆ อดีตมิแต่อดีตว่าเงินแสน2 แสนเนาะแม่ลูกคมงามๆพี่น้องเหลือคมละ50,000น้อยๆครับทุกตัวก็ต่อได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานภาคอื่นก็ส่งได้พี่น้องตัวนี้สีที่โอ้ยจัดจานแห้งครับพี่น้อง
ครับ ครับผม มื้อนี้มาค่ำในจักหน่อยครับผมแดดก็สิบ่ค่อยมีนะครับผมตอนนี้ประมาณเกือบ6
ครับ ครับผม
โมงแล้วครับ
6 โมงแรงไงพี่น้อง 6 โมงแรงแต่ว่าที่เด็ดเลย
6 โมงแลงครับผม ครับผมเด่นๆให้วันนี้จัดให้ครับผม
มีแต่ อดีตว่าเงินแสน2 แสนเนาะ
ครับ
ครับเป็นมาจากคือเป็นราคาเหมายกคอกมาเนาะ
ครับ
มันก็เลยได้ตรงงามพี่น้องนี่เพื่อพัฒนามาให้แล้วครับพี่น้องแต่ว่าน้องมอด
วันนี้เหมามาแค่2ชุดนะครับ2 คอกครับผม
เหมา 2 คอก
ครับผมเหมามาแค่2คอกครับวันนี้
มันก็เลยได้ราคาเกษตรกรเนาะ
แมนครับว่าแมนซื้อมาในตลาดนะครับผมเป็นวัวเหมาฟาร์มมาครับผม
ครับผม เหมาฟาร์มมา2ฟาร์ม
ใช่ครับผม
ครับ
ครับ
ราคากับแบ่งปันมา
ครับผมเป็นราคาแบ่งปันเลย
คมละ 50,000 กว่าแม่ลูกแม่ท้องแม่ไอ้เขางอบ
ครับ
ท้อง8 เดือนเฟรมยักษ์
แมนครับผมตะกี้เพิ่นก็ซื้อมามีแต่คู่ละแสน2 แสนนะครับผมแต่ว่าเพิ่นขายในราคา
<laughs> แม่น
ช่วงณปัจจุบันนะครับผม
ครับเป็นราคาปัจจุบันเนาะจับต้องได้ฝากเก็บไว้ไผมีทุนครับผม
ครับ ครับ
เอาสุดท้ายฝากเบอร์อีกรอบนะครับผม
เบอร์โทรติดต่อครับ093ครับ570ครับ9704ครับผม ID Line จะเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ Facebook ชินวัฒน์ราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผมการรับประกันตำหนิสากลให้1อาทิตย์หรือ7วันนะครับผมส่วนการขนส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
ครับผม โอ้สุดยอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้โชคประมาณครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ